ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนั้นถือว่าเป็นปัญหาที่กระจายไปในทุกภาคส่วนของสังคมค่ะ ในส่วนของคนบันเทิงนั้นนกน้อยอุไรพรออกมาเปิดใจยืนยันหนักแน่นค่ะว่าจะยังไม่ยุบวงอย่างแน่นอน และจะลุกขึ้นสู้อีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้วงมีงานแสดงน้อยมากค่ะ
แม่นกน้อยอุไรพรหรือนางอุไรชิมหลวงในวัย ห้าสิบสาม ปี พร้อมคู่ชีวิตอย่างพ่อใหญ่หลอดหรือนายมายกิจชิมหลวง ออกมาให้สัมภาษณ์ระหว่างบันทึกเทปในรายการเจาะใจ เกี่ยวกับปัญหาของวงหมอลำชื่อดังเสียงอีสานเป็นครั้งแรก หลังสึกจากการบวชชีซึ่งตนได้โกนหัวเข้าแก้บนที่วัดมัชชิมาวาสจังหวัดอุดรธานี เพื่อขอให้วงนั้นมีงานแสดงเพิ่มขึ้น ตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายนเป็นต้นมาเป็นเวลาผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนค่ะ เนื่องจากในระยะหลังมานี้ทางวงประสบปัญหาอย่างหนัก ทั้งถูกยกเลิกจ้างงาน สภาพการเงินของวงที่ไม่คล่องมือ จนแทบจะทำให้เลี้ยงดูลูกวงร่วมกว่า ห้าร้อย ชีวิตไม่ได้ โดยแม่นกน้อยเล่าว่าหลังจากที่ได้บนบานศาลกล่าวกับหลวงปู่นาคและหลวงปู่ขุนเดชจนบวชชีแก้บนที่วัดมัชชิมาวาสจังหวัดอุดรธานีแล้ว สถานการณ์ของวงก็เริ่มดีขึ้น เมื่อมีคนเข้ามาจ้างงานทำให้เสียงอีสานสามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ค่ะ แม้จะบอกว่าเป็นการบวชชีเพื่อแก้บนแต่กลับมีเสียงลือดังสนั่นว่าแท้จริงแล้ว แม่นกน้อยต้องการหนีปัญหาและอาจจะตัดสินใจจะยุบวงหมอลำเสียงอีสานในที่สุด การเปิดใจครั้งนี้ก็เหมือนการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ โดยยอมรับว่าในช่วงหนึ่งแม่นกน้อยเคยคิดที่จะปิดตำนานวงหมอลำวงนี้ลงจริงๆ เนื่องจากแบกรับปัญหาของวงไม่ไหว พร้อมแจ้งว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมีทั้งผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจ ปัญหาความไม่มั่นคงทางการเมือง หรือแม้แต่วัยรุ่นก็ยกพวกกันตี กลายเป็นเรื่องใหญ่โตที่ไม่อยากจะจ้างวงไปแสดง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ส่งผลต่อรายรับของวงที่ลดลง ส่วนทางกับรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น ซึ่งนับว่าเป็นมรสุมลูกใหญ่ที่สุดเท่าที่วงเสียงอีสานเคยเจอมา แต่หลังจากได้รับกำลังใจที่ดีจากลูกรวมทั้งแฟนเพลง ก็ทำให้แม่นกน้อยมีกำลังใจที่ฮึดสู้อีกครั้ง และจะขอยืนยันด้วยน้ำเสียงหนักแน่นต่อหน้าสื่อมวลชนว่าเสียงอีสานจะยังคงอยู่ต่อไปและจะไม่ยุบวงแน่นอน ส่วนหลังจากนี้จะเตรียมไปกู้เงินก้อนใหญ่เพื่อนำมาลงทุนปรับปรุงวงเนรมิตคุณภาพให้แฟนๆได้ชมกันอีกครั้งค่ะ
โดนกับ พิษเศรษฐกิจ การเมืองไม่นิ่ง ค่ะแล้วก็ความรุนแรงของวัยรุ่นงานที่เคยมีก็ลดน้อยถอยลงแต่ณตอนนี้ น่าจะเหลือจากที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็น ค่าบ้าน งวดรถ งวดเมียหลวงงวดเมียน้อย <laughs> ลูกเรียนหนังสือทุกสิ่งอย่างจะอยู่ที่นี่หมดเลยวันนี้เป็นเรื่องราวแถลงข่าวเนาะคือขอสู้อีกสักตั้งหนึ่งจะไม่ยุบค่ะพลังเสียงอีสานแล้วก็ขอยืนยันว่ายังจะไม่ยุบและยังอยู่เหมือนเดิมเป็นพลังที่แกร่งเหมือนเดิมค่ะลูกๆได้คุยกันแล้วว่าลูกๆก็ไม่ยอมให้ยุบค่ะแฟนคลับที่โทรมาก็ร้องไห้เห็นใจสงสารโปรดสนับสนุน ซี ดี วี ซี ดี ของจริงของแท้เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้มันก็มาต่อลมให้แม่แล้วกับลูกๆในทีมงานเสียงอีสาน เทหมดหน้าตักเนี่ยคุณพ่ออันนี้เป็นเรื่องของคุณพ่อเขาบอกว่าตอนนี้ พอพอรู้ว่าอ้าวแม่ยังจะสู้ต่อกับลูกๆเทหมดหน้าตักก็พร้อมแล้วที่จะ ยืมใหม่ ที่จะลงทุนใหม่ เป็นหนี้ใหม่ ก็หลายตังค์อยู่ค่ะ ไม่ใช่ว่าเราสร้างกระแส แต่ก็บอกตัวเองว่าในเมื่อเสียงอีสาน แฟนคลับแฟนเพลง และลูกๆในทีมงานเสียงอีสานก็ยังรู้คุณค่าคำว่า วัฒนธรรมหมอลองหมอลำอยู่บ่อยากยุบบ่อยากให้ยุบ เขาก็ต้องสู้ต่อค่ะ เราก็มองแล้วว่ากับความลำบากกระเสือกกระสนดิ้นรนกว่าจะสร้างชื่อเสียง กว่าจะสร้างตำนานมาถึงณวันนี้ มันยากกว่า มันยากกว่าที่เราจะสู้ ซึ่งเรามีทุกอย่างพร้อมแล้วทำไมเราจะไม่สู้
ซึ่งนอกจากการแสดงสดที่เป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของรายได้วงแล้ว ซีดี ดี วี ดี บันทึกการแสดงสดก็ยังเป็นรายได้อีกทางหนึ่งในช่วงพักวง แต่กลับต้องคอยสู้กับพวกแผ่นผีซีดีเถื่อนของคนไร้จิตสำนึก จนทำให้รายได้ของวงหายไปนับล้าน แถมยังมีพวกมือดีเข้ามาแอบถ่ายการแสดงสดแล้วนำไปตัดต่อ เพื่อวางขายตัดหน้าก่อนจะมีการบันทึกการแสดงสดของจริงจากเสียงอีสานออกมาซะด้วยซ้ำค่ะ แม้มรสุมครั้งนี้จะถาโถมเข้ามาให้รังนกน้อยได้สั่นคลอนบ้าง แต่ก็นับว่าเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่และเป็นตัวอย่างที่ดีของเรื่องความสามัคคีและการไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาสำหรับวงเสียงอีสาน เป็นวงดนตรีหมอลำเบอร์หนึ่งของภาคอีสาน ที่รวบรวมเอาวัฒนธรรมการร้องการเล่นของชาวอีสาน มาทำเป็นโชว์สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้คนดูมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้าโดยจุดเด่นของวงอยู่ที่การแสดงตลกที่สร้างชื่อศิลปินหลายคนได้แจ้งเกิดมาแล้ว เช่นปอยฝ้ายมาลัยพร คำมอด ลูกแพร รวมไปถึงไหมไทย ที่ปัจจุบันออกจากวงไปเข้าสังกัดแกรมมี่โกลด์และมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่ว ซึ่งนอกจากวงเสียงอีสานของแม่ใหญ่นกน้อยอุไรพรแล้ว วงดนตรีหมอลำชื่อดังๆอันดับต้นๆประจำที่ลากสูงก็ยังมีวงของประถมบันเทิงศิลป์แก่นนครบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์เป็นต้นค่ะ